อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เปิด หก รายชื่อแข้งแมนยูจ่อโดนโละทิ้งซัมเมอร์นี้ เมื่อผลงานยังไม่เข้าตา การผ่าตัดกำลังทัพจึงต้องดำเนินต่อไป เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเป็นข่าวเตรียมโละทิ้งนักเตะออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ต่ำกว่า หก รายในช่วงซัมเมอร์นี้ หนึ่งในนั้นมีแข้งของแพงอย่างเจโรซาโชและแฮร์รี่แม็กไกวร์ แม้จะรักษาระดับได้ลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มาถึงตรงนี้ที่เข้าสู่ช่วง สิบ เกมสุดท้ายของซีซั่นและอยู่ในการลุ้นแชมป์ทั้งยูฟ่ายูโรปาลีกและ เอฟ เอ คัพ แต่ผลงานแบบลงลึกรายละเอียดของแมนยูไนเต็ดยังมีร่องรอยตำหนิให้เห็นอย่างชัดเจน รอยตำหนิที่สำคัญคือผลงานในการเล่นเกมเยือนในศึกพรีเมียร์ลีกที่แพ้ถึง สาม จาก สี่ นัดหลังสุดประกอบไปด้วย แพ้อาร์เซนอล สามประตูต่อสอง แพ้ลีดส์ สองประตูต่อศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล เจ็ดประตูต่อศูนย์ ล่าสุดออกไปแพ้นิวคาสเซิลอีก สองประตูต่อศูนย์ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานล่าสุดว่าเทนฮากไม่พอใจอย่างมากกับผลของเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่แมนยูออกไปแพ้นิวคาสเซิล แบบที่จริงน่าจะโดนยิงสัก สี่ห้า ลูก ทำให้จะเดินหน้าปรับเปลี่ยนขุมกำลังครั้งใหญ่อีกครั้งเมื่อตลาดซัมเมอร์เปิดทำการ นักเตะที่เข้าข่ายจะถูกขายทิ้งออกจากทีมประกอบไปด้วยแฮร์รี่แม็กไกวร์ อองโตนี่มาซิยาวและพวกส่วนเกินอย่างอเล็กซ์เตเลส เบรนแดนวิลเลียม และดีนเฮนเดอร์สัน อีกหนึ่งรายที่จะถูกแปะราคาขายก็คือเจดอนซานโช ที่ไม่สามารถสร้างผลงานได้เข้าตากูซือชาวดัตช์มาตลอดทั้งซีซั่น จนช่วงหลังตัวความหวังของทีมแทนที่จะเป็นซานโชกลับกลายเป็นดาวรุ่งหน้าใหม่อย่างอเลฮันโดกานาโชหรือฟากุนโดเปยิสตี้แทนซะอย่างนั้น สำหรับแม็กควายกับซานโชถูกซื้อมาจากเลสเตอร์และดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว แปดสิบ กับ เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ตามลำดับ แม้การขายออกไปจะทำให้แมนยูไนเต็ดขาดทุนอย่างหนัก แต่ก็ต้องถอนทุนคืนทำเงินเข้าสโมสรได้บางส่วนเพื่อผันเงินไปซื้อนักเตะใหม่ต่อไป ลุค ชอ แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษต่อสัญญาใหม่กับต้นสังกัดแมนยูไนเต็ดออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เว็บไซต์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศการต่อสัญญากับชออย่างเป็นทางการแล้ว โดยสัญญาฉบับใหม่มีระยะเวลา สี่ ปี หรือมีอายุในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เมื่อ เก้า ปีก่อนผมเซ็นสัญญากับสโมสรที่น่าทึ่งแห่งนี้ และผมก็ตื่นเต้นที่จะได้อยู่ที่นี่ต่อไป ผมเติบโตอย่างมากนับตั้งแต่ก้าวเข้ามาที่แมนเชสเตอร์ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทั้งในฐานะบุคคลและในฐานะนักฟุตบอล ผมรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จกับสโมสรแบบนี้ เราอยู่ในช่วงเริ่มต้นการเดินทางภายใต้ผู้จัดการทีมและสตาฟโค้ชของเขา เราประสบความสำเร็จไปแล้ว แต่เราต้องการมากกว่านี้ การได้โอกาสที่ดีที่จะสร้างสรรค์ความสำเร็จที่พิเศษบางอย่างที่นี่ ผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนั้น ลุคชอลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดไปแล้ว สองร้อยสี่สิบเก้า เกม นับตั้งแต่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี สองพันสิบสี่ ด้วยค่าตัวสูงถึง สามสิบ ล้านปอนด์ในสมัยนั้น กลายเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีค่าตัวการย้ายทีมแพงที่สุดในโลกฟุตบอลณช่วงเวลานั้น การต่อสัญญาของชอและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฉบับก่อนหน้านี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด เป็นสัญญาระยะเวลา ห้า ปี และมีเงื่อนการต่ออายุสัญญาอีก สิบสอง เดือน หรือจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้ว เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เอริกเทนฮากชี้สองแบ็คขวาแมนยูฟอร์มสุดสูสีทำเอาตนตัดสินใจลำบาก เอริกเทนฮากนายใหญ่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายอมรับ ฟอร์มการเล่นของนักเตะทั้งสองคนในตำแหน่งแบ็คขวาเวลานี้มีความยอดเยี่ยมสูสีกันอย่างมากทำให้เขาตัดสินใจได้ยากว่าจะส่งใครลงเป็นตัวจริงในช่วงหลังตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ ดูการนี้กุนซือชาวดัตช์มักใช้งานเดียโกดาโลออกสตาร์ทในตำแหน่งตัวจริงแบ็คขวาอยู่บ่อยครั้งจนทำให้อารอนวานบิซาก้าแทบไม่ได้ลงสนาม ทำให้มีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาเป็นระยะ แต่หลังจากเข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคมเป็นต้นมา เขาก็ได้เริ่มลงเล่นมากขึ้นโดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไป สิบหก จาก ยี่สิบหก นัด ถือเป็นการทำหน้าที่แทนดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสที่ได้รับบาดเจ็บ ต้องพักยาวเป็นเวลาหนึ่งเดือน อย่างไรก็ตามในช่วงหลังเทนฮากมักใช้งานทั้งคู่สลับกันไปมา โดยเขาได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่า เป็นเพราะฝีเท้าของนักเตะทั้งสองคนมีดีกันคนละอย่างจนทำให้เขาต้องเจอการตัดสินใจที่ยากลำบากในการเลือกตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาไปด้วย ผมคิดว่าการแข่งขันระหว่างเขาทั้งสองคนนั้นสูสีกันมาก บางทีอารอนก็มีดีในเรื่องของเกมรับ ส่วนเดียโก้นั้นก็โดดเด่นในเรื่องของเกมรุก พวกเขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในตำแหน่งดังกล่าว ซึ่งมันสูสีกันมาก เมื่อคุณมองไปยังคู่แข่ง และคุณก็มีผู้เล่นมากเกินไปที่จะบริหารจัดการ คุณมีผู้เล่นสองคนที่แทบจะมีอะไรที่เท่าๆกัน โดยเฉพาะฟอร์มการเล่นที่พวกเขาแสดงออกมาให้เห็น ซึ่งมันเป็นปัญหา แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในทีมและฟอร์มของเขา ผมจึงต้องเป็นคนที่ตัดสินใจ เอริกเทนฮากกล่าว แกรี่เนวิล นักวิเคราะห์สกายสปอร์ต แทงสวนวงการที่มองว่าวัลเวกฮอตกองหน้าแมนยูไนเต็ดฝีเท้าบ้านๆ เกินกว่าจะเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดนั้น ผิดจากความจริงไปเยอะ เพราะหากดูสถิติ การมีอยู่ของหัวหอกชาวดัตช์สร้างประโยชน์ให้แก่ทีมมากกว่าโรนัลโดซะอีก วาเวคฮอสถูกยืมมาจากเบอร์สลีย์เมื่อตลาดเดือนมกราลงเล่นไป สิบเก้า นัดซัดไป สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จากทุกรายการ เมื่อมองตัวเลขถือว่าน้อยมากสำหรับกองหน้าเบอร์ เก้า ของปีศาจแดง แต่ทว่าแกร์เดนเดวิลยกสถิติมากางให้เห็นว่าเขามีประโยชน์ต่อทีมและผลการแข่งขัน หัวหอกวัย สามสิบ ช่วยเอริกเทนฮากคว้าแต้มมากกว่า ซี อาร์ เซเว่น เจ้าของบัลลงดอร์ห้าสมัย ตอกย้ำว่าแข้งดัชรายนี้เป็นนักเตะประเภทปิดทองหลังพระ นับแต่เกมเมื่อวันอาทิตย์ มันก็มีช่วงที่เขาดูเล่นได้พื้นๆไปหมด ตั้งแต่ร่วมงานแมนยูไนเต็ด ผมอยากเรียกเขาว่าแข้งแก้ขัด เพราะแมนยูไม่ได้ลงทุนในตำแหน่งหัวหอกอย่างที่ต้องการ การทดสอบใดๆ สมควรต้องหยุดลงได้สักที การเข้ามาของเวกฮอสอยู่ไม่นานหรอก เหตุผลที่เขายังได้เล่นต่อเนื่อง คุณลองไปดูสถิติเปรียบเทียบระหว่างสองคนนั้นใน สิบเก้า นัดเท่ากัน เวกฮอสช่วยทีมชนะ สิบสอง นัด เสมอ สี่ แพ้ สาม อาจจะทำได้แค่ สอง ลูก แต่ทีมก็สามารถถล่มได้กว่า สามสิบเจ็ด ลูก เทียบกับ สิบเก้า นัดของโรนัลโด พวกเขาชนะน้อยกว่าถึง สาม เกม แพ้มากกว่าถึง สี่ ครั้ง เมื่อหมอนั่นลงด้วย อาจจะซัดไป สิบเอ็ด ประตู แต่ทั้งทีมก็ทำไปแค่ ยี่สิบสาม เม็ด นั่นคือความแตกต่างอย่างมหาศาล ก็นับเป็นเรื่องแปลกของวงการลูกหนัง สำหรับผู้เล่นที่โดนค่อนขอดว่าดีไม่พอสำหรับหัวหอกแมนยูไนเต็ด แต่กลับสร้างประโยชน์ให้กับทีมมากมาย แต่ผมก็ยังเชื่อว่าโรนัลโดเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล ส่วนหนึ่งที่ทำให้วาลไม่ถูกยอมรับคือ ไร้ประตูบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลูกล่าสุดที่ทำได้คือยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก ที่ยิงใส่เรอัลเบติสเมื่อต้นเดือนมีนาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดทางปล่อยตัวนักเตะในทีมหลายคน ชื่อที่น่าสนใจคืออองโตนี่มาซิยาว เจดอนซานโชและแฮร์รี่แม็กไกวร์ ซามูเอล ลัคเฮิร์ส หัวหน้าบรรณาธิการข่าวฟุตบอลแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวที่ดูแลฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยว่า ปีศาจแดงมีแผนปรับปรุงทีมชุดใหญ่ในหน้าร้อนนี้ ประเด็นสำคัญคือการปล่อยนักเตะส่วนเกินออกไปอาทิเช่น ดีนเฮนสัน เบรนดอนวิลเลียม อเล็กซ์เตเลส อเล็กไบยี่ อองโตนี่มาซิยาว เจดอนซานโชและแฮร์รี่แม็กไกวร์ กรณีของสกอตต์แม็กโทมิเนที่มีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง สื่อท้องถิ่นระบุ เอริกเทนฮากเปลี่ยนใจไม่ปล่อยตัวออกไปจากทีมในหน้าร้อนนี้ เรื่องดังกล่าวถือเป็นการรายงานความคืบหน้าในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยสื่อค่ายนี้มั่นใจว่าเทนฮากพร้อมปูทางเพื่อดึงแข้งใหม่มาเสริมในซีซั่นหน้า นอกจากนั้นสถานการณ์ของอันโทนีเอลังกาและฟากุนโดเปยิสตี้มีแนวโน้มที่จะโดนส่งตัวออกไปให้ทีมอื่นยืมใช้งาน ในส่วนของแนวรับอาจมีการเสริมทีมรายใหม่เช่นกัน แต่ทุกอย่างยังขึ้นอยู่ที่อนาคตของแม็กควายและวิกตอร์เดเดเลฟ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุต่อท้ายว่ากองหน้าตัวเป้าเป็นตำแหน่งที่เทนฮากให้ความสนใจเป็นพิเศษ รวมถึงมิดฟิลด์ตัวกลาง ซึ่งมีข่าวกับแฮร์รี่เคน จูดเบลลิงแฮม และเฟรงกี้เดยอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งคว้าดาวเตะดีกรีแชมป์โลกเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ เผยมีลุ้นเหตุค่าตัวไม่น่าจะแพง The Athletic สื่อชั้นนำเมืองผู้ดีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดทีมดังจากพรีเมียร์ลีกได้มีการหารือภายในสโมสร เพื่อพิจารณาคว้าเบนจามินปาวา แบ็คขวาฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่เหลือสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกอีกแค่หนึ่งปีเท่านั้น ปาวาวัย ยี่สิบเจ็ด ยังไม่ต่อสัญญาออกไป จึงมีโอกาสที่บาเยิร์นอาจตัดสินใจขายในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ เพื่อไม่ให้เสียไปแบบฟรีๆ แม้จะได้ค่าตัวไม่แพงมากก็ตาม ขณะที่แมนยูก็มีข่าวเล็งเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวามาตลอด แม้ดาโลกับวานบิสซาก้าจะทำผลงานได้น่าพอใจระดับหนึ่งก็ตาม